รถบินรถบิน
รถบิน ไปแล้ว
ลงมา ดัน เดินดีๆเดินดี
โคตรเยอะ
เป็นยังไงอ่ะ
โคตรเยอะอะ
ผีตามมา
อย่าแตกแถว เดินบนเส้นเหลืองนะเดินบนเส้นเหลืองนะ
มองไม่เห็นเส้น
เสียงเท้าแบบ
เสียงเท้า
เสียงเท้า
เสียงเท้าโคตรเยอะ
ใครมีไฟฉายไว้ส่องหน่อยมองไม่เห็นเส้น
กว่าจะถึงไว้ไอ้เหี้ยขางเหลือง
พี่แมว
ใครก็เปิดอะไรวะ
พี่แมวมีคนอยู่ในเมืองด้วยไม่มา
เฮ้ยทำไมกูเดินช้าเลยวะ
ไปไว้ก่อนไปไว้ก่อน
มีถ้าเกิดว่ามี
ไม่รู้ว่าใครอยู่ด้านหน้าก็ตายก่อนน่ะใครแซงไปอยู่ด้านหน้ามันก็ตายก่อนนะกูไม่รู้ด้วยไอ้เหี้ยเดินกลับมาเลยสัตว์
ใครเอาไฟฉายส่องหลังไว้เหี้ยโคตรแสบตา
เฮ้ยอย่า
เดี๋ยวเสียงตีนมันเสียงฝนตกเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วตอนแรกกูอยู่ที่3ทำไมกูไปอยู่ที่โหลแล้ววะเนี่ย
เฮ้ยร้องเพลงลูกเสือกันหน่อยไปพี่แมว
พวกเรา
สามัคคีชุมนุม
ชุมนุมอะไรไม่ชุมนุม
เดินไง
โยเยอะแค่
ที่กลางถนน
ฐานต่อไปฐานอะไรพี่แมวบอกหน่อยหัวหน้าหมู่
ฐานต่อไปเป็นฐานลูกเสือชมดงนะครับ
ชมดง
ลมจะตายเอา
โอ้
12 นาฬิกาข้างหน้าเรานะครับเป็นตึกไว้โจรนะครับ
ไอพี่แมว
นะครับ
พี่แมวครับโก้เดนในของอดีตชาติเกียรติพี่น้อยทหารต้น
ว่าเรากำลังสบายจนจบฟื้น
แบบ
หัวไม่ไหว
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ไม่ได้ทั้งสิ้น
เอาเพื่อน
ยิงเพื่อน
เพื่อนตายใครยิง
เสือหยุดรอเพื่อน
หยุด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 ถอยถอยหัวหน้าหมูถอย ตั้งเดี๋ยว
กันเพื่อน
ตั้งทำไม
สีแดง
พี่แมวใครตามหลังมาหนึ่งคนนะดูดีๆเซนต้าหนึ่งคน
อ๋อเฮียหมีเฮียหมี
ตั้งแคมป์
เราเสียใจกับการจากไปของคุณมาก
ไอ้เหี้ยแหลก
สาร
ตั้งแคมไฟตั้งแคมไฟ
ยืนไว้อะไรให้กับใครที่เต้ใครตายแบบวะ
แฮมทันโล
แฮมทาโร่
ยืนไว้อะไรให้กับแฮมทาโร่สักหนึ่งนาทีนะครับ
ไอ้นี่มันยิงไม่ใช่เหรอแคนพวกเอง
ไว้อะไรไว้อะไรไว้อะไรกับเพื่อน
ไอ้อย่ายิงผมมันยิงแฮมทาโร่เนี่ย
มันตีผมก่อนนะพี่
ตีผมก่อนนะ ไปตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถวไปตั้งแถวไปตั้งแถว เอาไปตั้งแถว ไอ้เหี้ยแหลก
ใจเย็นเกินเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามีปืน
จะไม่อยู่ในหน้าไปอยู่ในหน้าไปเลย
เฮ้ยใครอยู่ข้างหน้าคนเดียวไม่อยู่
ไอ้พี่โออยู่แนวหน้าเราปาเราอยู่แนวหน้ากัน
ไกด์มาต่อหน้าพี่ดิ
เดี๋ยวเขาแถวเดี๋ยวเขาแถวดิ
เข้าแถวเข้าแถวเดี๋ยว
ไปยังไปยัง
ไปไปไป
ไป
ขบวนลูกเสือเดินหน้า
<laughs>
ซ้ายขวาซ้าย
เราลูกเสือทั้งหลายนะครับเดี๋ยวฟังเดี๋ยวหมู่นะครับ
ตัวซ้ายขวา
เดี๋ยวเรา
น่าจะเป็นพวกเสือป่า
หัวหน้าครับหัวหน้า
ว่าไงครับว่าไงครับ
หนูปวดเยี่ยว
หนูปวดเยี่ยวหนูปวดเยี่ยว
ข้างป่าครับข้างป่า
ข้างหน้าเราจะมีรถนะครับตรงนี้เป็นจุดดับรถนะครับเหล่าลูกเสือทั้งหลาย
เฮ้ยนี่มันปอร์เช่นี่หว่ะ
ปอร์เช่
ปอร์เช่ทำกระบะได้เหรอ
เฮ้ยรถก็แต่มึงขับแถวมาลูกเสือ
รีโมท
รถมันเคยถูกขับไหมเนี่ยมันออกมาจากจุด
มามีคนนึงอยู่หลัง
เฮ้ยเฮียมีถือระเบิดด้วยเฮียมีถือระเบิด กูไม่เอาแล้วเอ้ย ดูเฮียดิดูในมือเฮียดิ
ไม่ดีนะเฮีย
เฮียใจเย็นเฮีย
ไปเป็นฝูงเลยนะเฮีย
เฮ้ย
ใครตาย
พี่โค้งถอดเกาะโอ้โหเฮียโอ้โห โอ้โห
เฮียตาย
อย่าเล่นพอแล้วพอ
บอ
ตายไปครึ่งเซิร์ฟ
พี่ยิงออกมา พี่ยิงออก
มันมีกบฏอยู่3ตัวอยู่ในเมืองอ่ะเข้าไปรีบยิงมันเลยนะพวกเรา
กูแน่เลยกบฏเนี่ยกูแน่เลย
มาจาก market แล้ว
เฮ้ยมัน
จะมาเก็บของ
มันจะมาเก็บของยิงเลยนะ
ไม่มันจะ
โอ้เราไม่เกิดเป็นจุก
แต่ถ้ามันบอก
เออ
อย่านะเว้ย
แก๊งแซนต้า
เฮ้ยมุยมั่วมีมั่ว งานมั่วแน่นอน งานมั่วแล้วทีเนี้ย มีศพกูศพไหนนี่ศพกูสัตว์กูเจอแล้ว เฮ้ยใครมาดูศพกูเนี่ยเอาใครดูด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 ดูดเหรอไอ้สัตว์ดูดเหรอ ไม่ใช่
แล้วใครเอากล้อง
ครับไปครับ
เอา
เฮ้ย ไอ้มันมีคนแอบอยู่หลังรถอ่ะมันมีคนแอบอยู่หลังรถ เฮ้ยเจมส์พี่ขอโทษน้องพี่มันไม่รู้
แป๊บแล้วใครมาตั้งบังเกอร์ปิดศพกูวะ
อะไร
ไอ้รู้เรื่องนี่นะ
เอาจะยิงทำไมเราไม่ได้ถือปืนแหกตาโดเร่ เอา
มึงทันที่มา กูยังไม่เคยยิงแมวเลยว่ะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยต้องยิงคนที่มันมีปืนใครถือปืนยิงให้หมด
สัตว์ถือ
ไม่รู้ว่าศพพี่ของหายไปแล้วเนี่ย
หายหมดทุกศพพี่ไม่ต้องห่วง
เกิดอะไรพวก
เอาเหรอ
เฮ้ย
เอาเหรอสัตว์เอาเหรอ
ผมให้
ใครจะไฟเอาเฮียหมี
เฮ้ยเฮียต่อยกับผมดีกว่าเฮียพูดงี้เฮียต่อยกับผมดีกว่าพูดกับลูกแกอะไรเนี่ย
ไม่ได้เก็บ
ออกมา
พี่บาสไปแล้วพวกกันพี่บาสตีก่อน ตีก่อน
ใช่ไหม
เข้ามาทีละคนใหญ่น้อง
โอเค
ใครอยู่ในโพสต์อ่ะ
เดี๋ยวเสียงสไนถือว่าเริ่มเกมนะเริ่มต่อยนะ
ใครอายุสึกวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ไก่อย่าเพิ่ง
โอ้โหเก็บสอง
เฮ้ยพี่ ปืนบัส
ไม่บัฟไม่บัฟ
โอ้ยึดได้วะพี่บาสโอ้เป็นไงเป็นไง
ชี้เหี้ย
เป็นไงเป็นไง ปืนลูกปืนลูก
เขาเล่นเราแล้วพี่
ในโพสต์
หนึ่งนัด
เฮ้ยใครได้ล่อคนในโพสต์สองคนดิ
เฮ้ยได้กูไม่มีปืนกูไม่มีปืน
เออ
โอ๊ยโอ๊ย
เรียบร้อยยิงดิ
ดาว
โอ้ยโหดกว่า
เฮียอ่อนเองแล้วเฮีย
เอาหน้าไม้ยิงชื่อ
ไอ้เบนกูไม่มีของ
แหมผมหน้ามืด
อุ้ยอุ้ย
ไม่มีปืน
กูก็ขอร้องน้องอย่างนี้แหละไอ้เฮียหมีง่วงอ่ะพี่ยิงเขาที
เฮียอ่อนแอนะเฮียโอ้เฮียไม่ใจเลย
เป่าบั๊กออกมาข้างนอกเย็นแม่ไอ้เป่าผมพี่อาร์ม
อ๋อเดี๋ยวแป๊บอ๋อ
พี่อาร์มก็ผิดบอกกูเฉยเลย
เฮ้ยพวกมันรอ
อยู่ด้านนอกอยู่นะ เดี๋ยวนะ
เข้าไป
โอ้ เออ
เก็บของเก็บของ
เฮ้ยอย่ายิงเฮียอย่ายิงเฮียหมีให้แกเข้าเมืองมาก่อน
ไว้เฮีย
เอาแล้วจะยิงทำไม
เอา เอา
กบฏกบฏกบฏ
โอ้
มีคนอยู่ถังขยะเหรอ
ของไม่ตกเหรอ เฮ้ยแล้วก็ล่วงแล้วไอ้อาร์ต
อืม
ตายปะวะ
ใคร
เนี่ยมันตายปะวะ
ใคร
เออ